โอเคนะครับ ต้องขอกราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านกันด้วยนะครับ วันนี้ผมจะมารีวิวแมปฮีโร่บายในตำนานนะครับ โอเคเรามา เริ่มกันเลยนะครับ ผมจะมาดูว่าผมจะได้ร้อยไลค์ไหมครับ ถ้าได้นี่สุดยอดมากเลยครับ เพราะคลิปที่ผ่านๆมาไม่ ใครไม่มีใครมาดูผมเลยนะครับ โอ้ ผมต้องขอแป๊บหนึ่งนะครับ เดี๋ยว โอเคเรามาอ่านนะครับ กันเลยครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่แมปฮีโร่บาย อย่ารับทาง มันได้ตายไปแล้วแต่มันจะ ฟื้นคืนชีพ เราต้องรีบไปหยุดมัน อย่ารับทางเอ้ยอันนี้อย่าโกงของครับ อันนี้อย่ารับทางครับ อันนี้อะไร ก่อนที่จะไป ไม่ก่อนที่จะไม่ทัน ผู้สร้างคือ เออผู้สร้างคือผมเองครับผมเลียนแบบมาจากแมปอื่นนะครับ โอเคแล้วเรามาดูกันเลย เดี๋ยวใครอยู่ตรงนั้นน่ะ น้องไก่นะ ก่อนที่เราจะไปเราต้องไปทุบสปาวของมันก่อนครับ ก่อนที่พวกเจ้าซอมบี้จะออกมานะครับซอมบี้เจ้าเล่ห์ครับ อุปกรณ์ก็มี ใครที่ใครสร้างแบบนี้ครับผมเองครับ เดี๋ยวมันต้องกดโหมดซอมบี้เนี่ย ผมต้องขอโทษด้วยครับพอดีเพื่อนเครื่องผมมันกากครับ มันแหลก เตรียมดาวไว้เตรียมดาวไว้เตรียมดาวไว้สุดสุดสุด เคเคเค ไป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  กูอยู่เฉยไม่ได้เลยเหรอวะเฮียเย็ดแค่ เย็ดแค่ baby baby ซอมบี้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 ไอ้เหี้ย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 เย็ดแค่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 เย็ดกะลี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  สัตว์ ผมต้องขอโทษกับคำหยาบด้วยครับไม่ไหวแล้วเบื่อ skeleton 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 สัตว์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  สัตว์สัตว์สัตว์ดื้อสัตว์เย็ด มันมาแล้ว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  มันไปแล้วไปแล้วไปไปไป เกลือใหญ่ใหญ่ใหญ่ซอมบี้งอยซอมบี้งอยซอมบี้ง กูจะขึ้นต้นไม้ไม่ได้เลย เย็ดแค่เย็ดแค่เย็ดแค่กูจะตาย กูเกิดตรงไหนเนี่ย ไม่ใช่เกิดตรงนี้ แล้วกูจะลงไปได้ยังไงกูจะลงไปได้ยังไง โอเคครับเอ้ยดูเหมือนแบบนี้มันจะยากนิดนึงนะครับ โอ้ย เร็วเซ ผมต้องขอปิดโหมดซอมบี้ก่อนนะครับ ด้วยความที่แม็กมันยากเกินที่จะบรรยายเลยนะครับ โอเคเดี๋ยวผมไปขอเก็บของก่อน ไหนว่าของกู ของกูอยู่ไหนวะเนี่ย อือหือธนูป่ะ นู่นไง สวัสดีจ้าน้องวัว เออ อือหืออือหือ นี่ฝีมือใครเนี่ย โอเค ได้เลย เดี๋ยวแป๊บผมขอใส่ก่อน ถ้าการกระทำใดที่คุณไม่ชอบนะครับผมต้องขออภัยด้วยอ่ะปาด เฮ้ยเอ้ยติ๊กแอคกูติ๊กแอคกูติ๊กแอคนี่ไงติ๊กแอค กินก่อน แล้วเปิดแล้วก็เอ้ยเดี๋ยวเราขึ้นต้นไม้ก่อน เดี๋ยวเราเปิดแล้วเราค่อยลงมา เออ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 ขึ้นต้นไม้ก่อนเดี๋ยวเราขึ้นต้นไม้ก่อน ตรงไหนวะต้นไหนที่ขึ้นได้เนี่ย โอเค ผมขึ้นมาได้แล้ว โอ้ย แล้วเซ เอามาแล้ว มาแล้วมาแล้วมาแล้ว อ๋อ ซอมบี้มาไหมซอมบี้มาไหมซอมบี้มาไหม ซอมบี้จะเกิดไหมซอมบี้จะเกิดติ๊กแอ๊กติ๊กแอ๊กขุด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 กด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 เย็ดแค่ เอื้อเอื้อเอื้อพอตายยังเกือบตัวแบบระเบิด อืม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 เอื้อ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 ยังไงกูก็ไม่รอดยังไงกูก็ไม่รอดนี่ก็กูไม่ขุดแล้ว กูต้องขออภัยด้วยครับมาตีกันแล้วมาตีกันแล้วมาตีกันแล้วเออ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 พวกมึงตายยังเกือบตัวแม่งระเบิดตุ้ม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 เลย โอ้โหโอ้โหโอ้โหมาเป็นชุดเลยครับมาเป็นชุดเลยมาเป็นชุดอ่ะอย่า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 ตกอย่าตกอย่าตกกูไปกระโดด ยังไงครับผม โอเค กูอยู่เฉยๆของกูไม่ได้หรือไง ฉันแค่จะโอ๊ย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 อย่าคิดไปไกลนะครับอย่าคิดไปไกล อย่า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  Oh my god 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 แล้วเสร็จแล้วเสร็จแล้วเสร็จอย่าอย่าตกนะ อย่าตกนะอ่าเลยแล้วครับของตกครับ ทำไงได้ครับก็เอาของใหม่ครับ ของตกของตกแล้วเราก็ตกเหมือนกัน ดูเหมือนผมต้องไป ให้เลือดมันรีเจนกัน มันไอ้กับสลีปจะลืมมากเลยจะลืมมากเลย งั้นผมจะตกไปตรงนี้กันแล้วกันจะตกไปตรงนี้กันแล้วกัน โอ้โห มาขนาดนี้เลยเหรอ อย่ายิงนะครับอย่ายิงนะครับอย่ายิงนะ ยิงเลยยิงเลยยิงเลยโอ้โหโอ้โห โอ้โหโอ้โหโอ้โหเชี่ย ยากจริงๆแล้วแบบแมปนี้ โอ้ย แป๊บนึงรอแป๊บหนึ่ง แล้วมันก็จะไม่มาให้เรา โอเคนะครับ ดูเหมือนว่าผมจะไม่ได้ครับเดี๋ยวแป๊บผมขอตัดคลิปก่อน โอเคนะครับหลังจากที่ผมได้ขุดไอ้เจ้าสปาพวกนั้นไปแล้วนะครับผมก็ผ่านนี่มาแล้วครับโอเคเราถึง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 ถึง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  บ้านฮีโร่บายนะครับ ให้เราเอา ที เอ็น ที ในนี้ไประเบิดกันนะครับ ระเบิดระเบิดแล้วทำอะไรครับวิ่งสิครับ จะอยู่ให้มันระเบิดเราทำไมครับ ตอนนี้ดูถ้า อันนี้เหมือนจะให้ปิดแล้วนะครับผมจะเอาให้ดู เดี๋ยวผมไปดู อันนี้ขอจัดการก่อน หมดแล้วเอ๊ะอะไรวะเนี่ย กล่องอะไร กล่องอะไร เดี๋ยวแป๊บนึง ผมขออ๋อ เขาเปิดประตู โอเคเราจะจุดแล้วก็จะเราจะจุดแล้วก็จะวิ่งเราวิ่ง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 สิครับวิ่งเลยครับ เยเดอร์อ้าวมันยังไม่ตายไม่ตายทำไงไม่ตายก็ขุดมาสิครับ ผม อืม เย้ ร้อย อะไรเนี่ย ขอขอบคุณ ที่เล่น แมปนี้ อ่ะแค่นี้เองเหรอ นี่แค่นี้เอง โอ้ my god โอเค โอเค รอแป๊บหนึ่งนะครับ รอแป๊บหนึ่ง รอแป๊บหนึ่งรอแป๊บหนึ่งมุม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  มุมฉันบินจะทำใส่ฮะ โอเค ผมต้องขอลาตัวไปก่อนนะครับท่านผู้ชมบ๊ายบายแฮบ๊ายบายบ๊ายบายสวัสดีครับ ขอลาไปก่อนนะครับดาวเสียงเด็กก็เปิดเลิดเดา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  ก็เปิดเลิดก็เปิดเลิด